มาแล้วครับ วันที่ 4/12/67 มาแล้วครับ ลาวพัฒนาวันที่ 4 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 4 มาแล้วครับ 4/12/67 4/12/67 มาแล้วครับ ลาวสตาร์ เฉพาะกิจ กาชาดพิเศษ นอยสามัคคี นอยปกติ นอย VIP นอยพัฒนา ลาวสามัคคี มาแล้วครับ มาแล้วครับ ลาวพัฒนามาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 568 568 68 56 85 ครับผม ตัวกัน 63 59 35 ครับผม มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 4/12/67 มาแล้วครับผม วันที่ 4/12/67 มาแล้ว มาแล้วครับผม กับลาวพัฒนาเด้อครับ กับลาวพัฒนามานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ 4 มาแล้วครับผม เอาเบิ่งเอาเด้อ วันที่ 4 มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ 568 68 56 85 36 59 35 ครับผม โอ้ กัดกันเพิ่น ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ 4/12/67 ครับผม วันที่ 4/12/67 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เอาไปครับ ไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ วันที่ 4 ของแมวน้อยมานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ วันที่ 4 ตัวนี้เป็นของแมวน้อย แมวน้อยมาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ครับ แมวน้อยมานะครับ อย่าลืมนะครับ นี่ครับ วันที่ 4/12/67 ครับ แมวน้อย แมวน้อยมานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 4787 4787 87 47 77 ครับผม มาแล้วแมวน้อย มาแล้วแมวน้อยตัวจริงมาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับผม ครับ ลาวพัฒนาครับ 47 87 87 47 77 ครับผม และรายวันด้วยครับ หน่อยมัดรวมลาวสามัคคีลาวสตาร์ครับผม ตัวกันมีครับ ตัวกันมี 37 11 41 ครับผม อย่าลืมนะครับ โทร 0610827735 เหมือนเดิมครับผม อ่ะ ไปดูวันที่ 5 กันครับ ดูวันที่ 5 มีอะไรกันบ้างครับ วันที่ 5 ครับ มาดูเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่านะครับเด้อ อ่ะ ไม่ดูก็ไม่เป็นไร บ่ได้ว่ากันครับ อ่ะ มาแล้วครับ วันที่ 5 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 516 วันที่ 5/12/67 วันที่ 5/12/67 ครับผม ลาวสตาร์ ฮานอยทั่วไป ฮานอยสามัคคี ลาวสามัคคี มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 8440 8440 แมวน้อย แมวน้อยอีกแล้วครับ วันที่ 5 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 8440 8440 40 84 44 70 37 16 ครับผม วันที่ 5 อย่าลืมนะครับ มาแล้วครับ ช่วยให้อาหารน้องแมวด้วยเด้อ สาธุ สาธุ อนุโมทนาด้วยครับ โทร 0610827735 เหมือนเดิมครับผม อย่าลืมนะครับ มาแล้วของจริง แมวน้อย มาแล้วของจริงนะครับผม ของจริงครับ มาแล้วแมวน้อยครับ อย่าลืมนะครับ โทร 0610827735 เหมือนเดิมครับ อ.ดงนาเพลินเด้อครับเด้อ 0610827735 อ.ดงนาเพลินครับ มาแมวน้อยทำบุญด้วยนะครับ สาธุกับ อ.ดงนาเพลินครับ ให้อาหารน้องแมวครับ ขาดเกินมากครับ นอนกองกันจึ้มบึ้มอยู่ครับ โอ้ย <laughs> ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ บ่ได้ว่ากันจักเม็ดครับ นี่ครับ เอา เราไปอีกครับ เดินหน้าไปเลยครับ ไม่ได้ว่ากันครับ ไม่ต้องถอยหลังนะ ที่ 5 ครับ เดินหน้าอีกครับ ไม่ต้องถอยหลัง นี่มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 5 มาแล้ว อ.ดงนาเพลิน อ.ดงนาเพลินเนี่ยครับ อ.ดงนาเพลิน อ.ดงนาเพลินนะครับ 456 456 46 54 56 ครับผม อ.ดงนาเพลินมาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ 49 59 76 ครับผม 49 59 76 มานะครับ ตัวกัน 49 59 76 ตัวกันมานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับ วันที่นี่นะครับ เอา วันที่ 5 ครับผม 546 546 46 56 54 ครับ ตัวกันนี้ 49 59 76 ครับผม อย่าลืมนะครับ ไปดูนี่ครับ ดูต่อเลยครับ วันที่ 6 ก็มาแล้วครับ วันที่ 6 นี่ครับ ให้ดูหลายๆ วันครับ เวลามันไม่หมดครับ นี่ครับ วันที่ 6 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อ.ดงนาเพลินมาแล้วครับผมนะครับ วันที่ 6/12/67 วันที่ 6/12/67 ครับผม ฮานอยทั่วไป ลาวสามัคคีนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ 9248 9248 ครับผม ลาวพัฒนาวันที่ 6 แมวน้อย แมวน้อยอีกแล้วครับ อย่าลืมนะครับ 9248 48 24 92 ครับผม แมวน้อย แมวน้อยมาแล้วครับ 64 98 28 ครับผม อย่าลืมนะครับ แนวทางของน้องแมวมาแล้วครับผม วันที่ 6 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม กับแนวทางของวันที่ 6 ครับ นี่ครับ อ๋อ ก็จัดขัดก็ผ่านครับ ไปดูอีกครับ ไปดูลาวพัฒนา นี่ครับ อ.ดงนาเพลินมาแล้ว ตัวทางสวยๆ ครับ เราก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ แนวทาง อ.ดงนาเพลินสวยๆ ครับ ชุดนี้สวยมากเลยครับ วันที่ 16/12/67 วันที่ 6/12/67 ลาวสตาร์ฮานอยทั่วไปครับ อย่าลืมนะครับ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษ ฮานอยสามัคคีปกติ ฮานอย VIP ฮานอยพัฒนา ลาวสามัคคี ลาวพัฒนา นี่ครับ วันที่ 6 อย่าลืมนะครับ ลาวพัฒนามาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ 259 259 59 2592 ครับผม ตัวกัน 26 22 62 อย่าลืมนะครับ ทำบุญด้วยนะครับ อ.ดงนาเพลิน 061 082 7735 เหมือนเดิมครับผม 061 082 7735 เหมือนเดิม อ.ดงนาเพลินครับ ลาวพัฒนาครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ช่วยทำบุญหน่อยนะครับ ทางวัดเฮาต้องการพาข้าวเนาะครับ พาข้าวแบบโลพรีเมียมครับ ทางวัดเฮาบ่มีพาข้าวนะครับ ตวนนี้ครับ ต้องการพาข้าวครับ โอ้ย สงสารทางวัดเลยนะครับเด้อ พระยังหาพาข้าวใส่พื้นอยู่ครับ ชำรุดทรุดโทรมไปหมดแล้วครับ มันไปตามกาลเวลาเนาะครับเนาะ อิหยังก็ไปตามกาลเวลา ก็สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ญาติโยมทุกคนทุกคนครับผม